สมองแหว่งแซนฟ้องเอาผิดหมอของขวัญหลังโดนหมิ่นประมาท งานนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุกันทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียวครับหลังแซนฟ้องศาลเอาผิดหมอของขวัญหมิ่นประมาทปมไลฟ์ Facebook เล่านิทานพาดพิงหกคนบนเรือเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลอาญาธนบุรีแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์พร้อมนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความนำหลักฐานเป็นเอกสารถอดข้อความและคลิปการไลฟ์สดมายื่นฟ้องต่อศาลให้ดำเนินคดีหมอของขวัญฟูจินิรันดร์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีหมอของขวัญไลฟ์สดบน Facebook กล่าวหาแซนและคนบนเรือจากการเสียชีวิตของแตงโมนิดาและคนบนเรือจากการเสียชีวิตของแตงโมอดีตดาราสาวผู้ล่วงลับแซนกล่าวว่าหมอของขวัญพูดชื่อพาดพิงตนในการไลฟ์สดผ่าน Facebook เป็นการเล่านิทานโดยสมมุติชื่อหกคนบนเรืออย่างเสียหายหลายครั้งกล่าวหาตนว่าสมองแหว่งโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดทำให้พ่อแม่ตนไม่พอใจเป็นอย่างมากพอไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูดถึงประเด็นนี้ทั้งที่เคยเล่ารายละเอียดต่างๆให้หมอฟังไปแล้วแต่มาพูดเรื่องที่ไม่จำเป็นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมีแต่เรื่องสนุกปากแม้ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญเกี่ยวกับคดีต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่แรกก็ไม่ได้คิดจะฟ้องร้องโดยมีการพูดถึงกระติกในทางที่แย่เกินไปตนเคยคุยกับเขาเพียง สองสาม ครั้งเล่าความจริงทุกอย่างแต่เรื่องกลับเป็นอีกอย่างจึงไม่อยากพูดคุยซ้ำอีกจากนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตัวเองเพียงต้องการออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต้องการเรียกร้องอะไรไปมากกว่านี้แซนยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับตัวเองในหลายๆด้านขนาดคนขับรถยังลาออกหลังถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำทั้งคืนโดยเขาอ้างว่าจะกลับไปช่วยแม่ที่บ้านซึ่งหากได้รับผลกระทบจากใครอีกก็จะออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองส่วนกรณีอัยการนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนั้นตนเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรโดยล่าสุดนายพรศักดิ์ทนายของแซนกล่าวว่าได้บันทึกข้อมูลจากการไลฟ์สดไว้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องของหมอของขวัญในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งการเล่านิทานดังกล่าวได้แทนชื่อบุคคลบนเรือแต่บุคคลทั่วไปที่ฟังแล้วก็ทราบว่าใครเป็นใครส่วนกรณีอัยการนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้กรณีอัยการสั่งฟ้องคดีเพื่อขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ